แล้วก็เอสเปรสโซ่เมื่อกี้ที่บอกนะครับ ก็คือ two shot นะครับ ใส่เข้าไปเลย crema ยังอยู่ดีเลยครับ อยากจะมาแชร์สูตรอเมริกาโน่เย็นนะครับ แก้วนี้ที่ปาล์มดื่มเองทุกเช้าเลย อยากจะบอกว่าสูตรเนี้ย after taste ในปากยังหอมกลิ่นดอกไม้ตลอดเวลาเลยนะครับ ไปดูกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ปาล์มเองครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องอเมริกาโน่พร้อมสูตรอเมริกาโน่ที่ปาล์มดื่มบ่อยๆนะครับ รู้ไหมครับว่าอเมริกาโน่ครับมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง จริงๆมันเกิดขึ้นมาด้วยความบังเอิญมากๆเลยนะครับ ต้นกำเนิดมันจริงๆก็คือมาจากประเทศอิตาลีนะครับ แต่ว่าเกิดจากคนอเมริกาเนาะ ช่วงเวลานั้นมีสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมครับ ทหารอเมริกาเนี่ยก็อยู่ที่อิตาลี เดินเข้าไปในร้านกาแฟนะครับ ก็สั่งกาแฟนะครับ บาริสต้าของอิตาลีนะครับ ก็ได้เสิร์ฟเอสเปรสโซ่ทหารอเมริกาก็บอกว่า โอ้โห รสชาติมันแย่มาก คุณทำกาแฟแบบนี้มาได้ยังไง บาริสต้าก็เกิดความแบบอารมณ์เสียว่าฉันทำฉันทำเอสเปรสโซ่ให้ลูกค้าฉันดื่มทุกวัน รสชาติดีทุกวัน คนอิตาลีเขาก็กินอย่างนี้ บาริสต้าก็เลยใส่น้ำเข้าไปผสม เกิดมาเป็นกาแฟอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยเอาไปเสิร์ฟให้ทหารอเมริกันกิน ทหารอเมริกันก็ชอบในความรสที่มัน balance มันไม่ขมมาก มันมวลมันดีมาก เขาเลยชมบาริสต้าคนนั้น บาริสต้าก็เกิดอาการงงแล้วบอกว่า เออ แล้วฉันจะเรียกไอ้เจ้ากาแฟเนี่ยว่าอเมริกาโน่ เนื้อเรื่องหลักปาเอามาจากวิกินะครับ ถัดมาเดี๋ยวปาล์มจะมาแชร์สูตรอเมริกาโน่นะครับ ที่ปาล์มดื่มเป็นประจำนะครับ ด้วยอย่างแรกก่อนละกันนะครับ กาแฟที่ปาล์มเลือกนะครับ ช่วงนี้ปาล์มก็ยังคงอินกับเอธิโอเปียอยู่นะครับ กาแฟที่ปาล์มชอบก็ยังคงเป็นตัวเดิม ก็คือแบรนด์ยี่ห้อคุณพ่อ Coffee แหละ ซึ่งมันจะให้ taste รสชาติกลิ่นดอกไม้นะครับ กลิ่นผลไม้หรือบางคนสามารถสัมผัสกลิ่นกลิ่นองุ่นได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ปาล์มลองแชร์อเมริกาโน่ดูนะครับ ว่าสูตรที่ปาล์มดื่มเนี่ยเป็นยังไง ปาล์มแนะนำตัวนี้เนาะจะได้เป็น base เดียวกันในการรับรู้รสชาติของเรานะครับ ไปดูกันนะครับว่าปาล์มชงกันยังไง เดี๋ยวเราไป tamp แล้วก็เราจะสกัดน้ำออกมานะครับ เจ้าตัว เอสเปรสโซ่ครับปาล์มสกัดออกมาแล้วได้ประมาณ สามสิบห้า กรัมเนาะปาล์มไม่ได้ชั่งเป็นมิลลิลิตรเนาะปาล์มชั่งเป็นกรัมนะครับ เมื่อปาล์มสกัดเอสเปรสโซ่แล้วครับปาล์มจะชอบเอาไปน็อกน้ำแข็งก่อนนะครับ เพื่อเก็บกลิ่นให้ดีแล้วพอเวลาเราเทในน้ำเปล่าเนี่ยมันจะได้ไม่ทำละลายน้ำแข็งเนาะรสชาติจะไม่ได้เพี้ยนมาก หลังจากที่เราสกัดอเมริกาโน่เรียบร้อยนะครับ เราเอาไปน็อกน้ำแข็งแล้วมันเย็นตัวเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือจะมาประกอบร่างมันแล้วนะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือพอเราเราจะดื่มกาแฟก็หาแก้วโปรดแก้วสวยๆเนาะเอาไว้นะครับ ก็คือใส่น้ำแข็ง ตามสูตรปาล์มเนาะ หกสิบห้า กรัม แล้วก็เอสเปรสโซ่เมื่อกี้ที่บอกนะครับ ก็คือ two shot นะครับ ใส่เข้าไปเลย ครีม่ายังอยู่ดีเลยครับ ซึ่งร้านนี้ก็ปาล์มซื้อมาสองอาทิตย์แล้วนะ รสชาติสดใหม่อยู่เลยนะครับ แนะนำแหละว่า ถือว่าเป็นร้านโปรดในตอนนี้เลยนะครับ คุณพ่อคอฟฟี่ หลังจากนั้นเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้อเมริกาโน่แก้วโปรดของเราแล้ว เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ลืมบอกไปนะครับ ถ้าตามสูตรปั๊มนะครับ ใครที่ชอบหวานเนี่ย เติมน้ำเชื่อมหนึ่งกดนะครับ กินตามโปรไฟล์เขานะครับ ปาล์มสามารถรับรสได้แค่กลิ่นดอกไม้ แต่ยังหากลิ่นองุ่นยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ มันอาจจะต้องสกัดแบบอื่นแหละ การที่เราซูดดังๆนะครับ มันทำให้เราได้รสชาติและกลิ่นฟุ้งอยู่ในปากนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเทคนิคหนึ่ง ลองดื่มเองคนเดียวเนี่ย ลองทำดูนะครับ มันให้กลิ่นที่มากกว่าจริงๆนะครับ วันนี้ก็จบแล้วนะครับ สำหรับการทำอเมริกาโน่นะครับ สูตรที่ปาล์มดื่มบ่อยๆ เพื่อนๆลองมาแชร์อเมริกาโน่ของเพื่อนๆดูบ้างก็ได้นะครับ ว่าสัดส่วนการทำอเมริกาโน่ของเพื่อนๆเป็นยังไง ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ในเรื่องราวของกาแฟวันนี้ บ๊ายบายนะครับ